ละทาน
เอาเงินยัง
ยัง มีคนก็เอาไปก่อนไป
โอ้ยน้อมือ10 นิ้วลูกน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณ
ก็รู้แล้ว
องค์ปู่ปาริจิตฐานขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้ง มาคู่พร้อมดอกพำกันทานเอ๋ย
เดี๋ยวจะพา FC ไปดูนะคะ เดี๋ยวจะพา FC ไปดูนะคะ
โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใส่ออกลีลา คือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่สู้เอาไว้ นั่นบนสูงทานเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทอง สิ่งใดนึกให้สมปอง อย่ามีมนมองทั้งกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้าย คือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อย ลูกหลานปู่สิลำลง ขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้อง มองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทาน องค์พระโคดมเจ้า จอมเงาพุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานผู้สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอก คุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกตา เทวดาก็ได้ยอง ขอทองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮ้ยยะ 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 เฮ้ยยะ
ที่เลยเครื่องอะ
10 นิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้าองค์ปู่
ที่มาลำ ถึงก็จะลำ ที่มาลำ ลำส่งปู่
กี่นาทีตอนนี้นะ นางรำบ้านกุดสูง 99 คน 99 คน คนละ 5 ก็ตกเป็นเท่าไหร่ ร้อนค่ะ ยินดีด้วยค่ะ อย่าถึง
ชุดนี้นะครับ เป็นที่รถไฟครับ นี่ครับ
ยาระก็จะไปรำรอบที่สาม
งวดหน้าถูกอีกนะคะ หน่วย สิบ ร้อย พัน หมื่น 40,000 บาทค่ะยายจ้ะ ขอขอบคุณค่ะ นี่แหละปู่ปาริจิตศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก ถ้าไม่ศักดิ์สิทธิ์ แอดมินหรือเอฟซีก็จะไม่ถูกค่ะ ก็จะไม่ได้รำค่ะ นี่คือศักดิ์สิทธิ์จริง ไอ้คนที่ว่าซุปงูเขียวน่ะ ขอให้มันอย่ามีเลย เออ ต่อไปอ่ะ ปาริจิตนาคราชค่ะ ดันดันค่ะ ดันให้ 1,000 ไลค์ค่ะ คิดไปคิดมายายก็น้อยใจคอยใจค่ะ ยายก็เลยคุมความรู้สึกไม่ได้ค่ะ อันนี้เรื่องสัตย์จริงค่ะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร ถ้ายายดื่มก็ไม่ว่าหรอก อันนี้ยายยังไม่ได้ดื่มค่ะ ยายคิดว่า รถแห่ยายถึงดื่ม แต่ทีนี้รำก่อนรถแห่ยายยังไม่ดื่มก็ เดี๋ยวยายจบนี้ยายก็จะเข้าไปดื่มค่ะ มันคอยใจยังไงไม่ทราบค่ะ ยายก็พยายามคุมสติอยู่ค่ะ แต่ว่ามันคอยใจอะ เหมือนมันคอยอะไร คอยใจอะไรสักอย่างอะ อันนี้เรื่องจริงค่ะ เรื่องจริงเลย